นี่คือ 3 นักเตะที่พวกเราแฟนบอลบางส่วนหรือว่าส่วนมากเนี่ยเคยเชียร์ให้ขายนะครับ หรือว่าเคยมองว่าไม่ไหวละเป็น 3 นักเตะที่ปั้นไม่ขึ้นนะครับ บางคนก็เป็นการซื้อตัวที่ผิดพลาด บางคนก็อยู่มานานแล้วไม่พัฒนาควรจะไปได้แล้วนะครับ แต่ว่าพอมาถึงยุคของรูเบน อโมริมมันกลายเป็นว่า แฟนบอลบางส่วนมีความหวังกับ 3 คนนี้ครับ แล้วก็มองว่าอโมริมอาจจะชุบชีวิตฟื้นคืนชีพ ให้ 3 คนนี้กลับมาโชว์ฟอร์มดีได้อีกครั้งหนึ่ง น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโค้ชคนเดียวเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนนักเตะที่ปัญหาเต็มไปหมดนะครับให้กลับมาเป็นตัวหลักของทีมได้อย่างไร แล้วก็อีกหนึ่งข่าวที่ผมจะชวนทุกท่านคุยก็จะเป็นเรื่องของตลาดซื้อขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงเดือนมกราคม แล้วก็ที่ต้องเป็นหลักเลยนะครับ ก็คือช่วงซัมเมอร์ เพราะว่ามีสื่อบางสำนักนะครับ แล้วก็เป็นสื่อระดับสูงด้วย รายงานเข้ามาว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะมีเงินเสริมทีมไม่เยอะนะครับ หรือว่าอาจจะซื้อตัวได้ไม่สะดวกสบายเท่าที่ควรในช่วงตลาดที่กำลังจะมาถึง แต่เอาตรงๆ โค้ชใหม่เข้ามาเนี่ยนะครับเขาก็ต้องการการสร้างทีมในแบบของตัวเอง ต่อให้จะบอกว่าเฮ้ยงบไม่เยอะนะครับ คุณต้องพัฒนาไอ้ตัวที่มีเนี่ยให้ดีที่สุด แต่สุดท้ายเนี่ยโค้ชทุกคนครับเขาก็ต้องการที่จะวางแผนทีมของเขาในแบบของตัวเองเหมือนกัน ไม่ใช่ผู้เล่นของโค้ชคนเก่า แม้ว่าจะมีหลังบ้านเข้ามา support แล้วก็หลังบ้านจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการซื้อตัวนักเตะด้วยนะครับ แต่เชื่อเถอะว่าโค้ชใหม่เข้ามาเนี่ยเขามีไอเดียในการสร้างทีมในแบบของเขาเองละทีนี้การที่สื่อบอกว่าเฮ้ยจะซื้อตัวได้ไม่เยอะ หรือว่าอาจจะไม่ได้เงินเลยในตลาดหน้าหนาวเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรเราจะมาคุยกันในเรื่องเหล่านี้นะครับ กับรายการประเด็นเด็ดปีศาจแดงครับฝากผู้สนับสนุนนะครับ เริ่มที่ Jewelryhouse Lab Grown Diamond นะครับ เติมเต็มความฝันและความสุขให้กับคนที่เรารักนะครับ กับแหวนเพชร 1 กะรัตน้ำร้อยนะครับ พร้อมกับตัวเรือนมาตรฐานทอง 18K ครับ ราคาเพียง 30,000 บาทนะครับ พร้อมกับใบเซอร์ระดับโลก GIA แล้วก็ IGI Guarantee ด้วย จาก Jewelryhouse Lab Grown Diamond นะครับ นี่คือเพชรน้ำดีทางเลือกใหม่ พิเศษครับ แจ้งมาจากดูบอลกับแนทลดเพิ่ม 3,000 บาท ช่องทางการติดต่ออยู่ที่ด้านล่างนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับทาง d i v y Night ครับ ช่วงนี้ท่านใดก็ตามรู้สึกว่าดูบอลดึกนอนน้อยหน้าโทรมหรือว่าตื่นมางัวเงียไม่ค่อย fresh นะครับ ดื่ม d i v y Night ช่วยเราได้ครับ เพราะมีทัชเชอรี่คาโมไมล์นะครับ มีวิตามิน B12 นะครับ ช่วยผ่อนคลายหลับลึก บำรุงระบบประสาทแล้วก็สมองนะครับ พร้อมกับสารสกัดสำคัญอีก 44 ชนิดนะครับ ต้านริ้วรอยก่อนวัยดูดีก่อนใครอย่าลืมนะครับ ดื่ม d i v y Night ก่อนนอนครับ สามารถ add ไลน์ไปได้นะครับที่ @divi Collagen แล้วก็แจ้งโค้ด d i v y Nat นะครับรับส่วนลดทันที 5% นะครับยังไงฝาก d i v y Night ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับทาง Suzuki Deal of the Year นะครับซึ่งเป็นดีลสุดพิเศษส่งท้ายปีครับมอบส่วนลดสูงสุด 84,000 บาท พร้อมกับผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนนะครับหรือว่าจะเลือกรับ SUZUKI WORRY FREE นะครับโปรแกรมที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง 7 ปีนะครับรับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง 31 ธันวาคมนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับก่อนเริ่มคลิปก่อนจะเริ่มเนื้อหาทุกอย่าง ผมต้องกระซิบแฟนช่องแฟนเพจว่าวิกตอร์ โยเคเรสยิงไป 4 ประตูนะครับในเกมที่สวีเดนเอาชนะอาเซอร์ไบจานไป 6-0 นะครับช่วงนี้ก็ยิงต่อเนื่องเลยนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละนะครับมันคือการเปิดบ้านเจออาเซอร์ไบจานนะซึ่งศักยภาพของอาเซอร์ไบจานเนี่ยก็สู้สวีเดนได้ยากอยู่แล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้นี่โอ้โห ฟอร์มจะแรงไปไหนไม่ว่าจะเล่นให้กับทีมชาติหรือว่าสโมสรนี่ยิงกระจายเลยนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าแผนงานของแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นะครับเกี่ยวกับวิตอร์ โยเคเรสเนี่ยเขาวางไว้ยังไงบ้างเพราะว่าย้ำนะฮะว่าที่บอกว่าอโมริมจะไม่ ซื้อนักเตะจากลิสบอนมาเนี่ยหรือว่าไม่ดึงนักเตะจากลิสบอนมาเนี่ยมันแค่ช่วงตลาดเดือนมกราคมนะครับแต่ว่าช่วงซัมเมอร์เนี่ย ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้นะฉะนั้นเนี่ยเกมมันก็เปิดนะครับถ้าแมนยูไนเต็ดจะวางแผนดึงโยเคเรสหรือว่าเปลี่ยนโฉมนะครับในแผงกองหน้าเนี่ยคุณก็ต้องรีบวางแผนนะเอาล่ะนะครับเมื่อกี้พูดถึงทีมชาติไปแล้วนะครับแม้ว่าจะเป็นทีมชาติสวีเดนก็ตามนะครับทีนี้เนี่ยโอเคนักเตะหลายๆคนเนี่ยนะครับเขาก็กลับจากแคมป์ทีมชาติเพื่อจะกลับมาเจอกับโรเบน อโมริมในเคสของวิกตอร์ ลินเดเลิฟซึ่งอยู่ทีมชาติสวีเดนเหมือนกันเนี่ยนะครับ คาดว่าน่าจะต้องพักพอสมควรคือถึงกลับมาที่แคริงตันนะครับเพื่อที่จะมาดูในเรื่องของอาการบาดเจ็บเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ลงเล่นสักระยะหนึ่งแต่ทีนี้ ก็จะมีนักเตะบางคนที่ กลับมาเพื่อที่จะ ลุ้นลงเล่นนะครับอ่ะเราพูดถึงลิซันโดร มาร์ติเนสแล้วกัน คือลิซันโดร มาร์ติเนสเนี่ยไม่ฟิตนะครับระหว่างที่ไปอยู่ในแคมป์ทีมชาติอาร์เจนตินา แต่ว่าลิชาเนี่ยก็ขอกลับมาที่แคริงตันนะครับเพื่อให้ทีมแพทย์ประเมินเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าวมาว่าโอเคลิชาไม่ฟิตในแคมป์แต่ว่าคุณสามารถไปพักเบรกไปพักผ่อนนะครับตามอัธยาศัยได้แต่ว่าลิชาเขาต้องการจะกลับมาที่สโมสรนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวเองฟิตที่สุดแล้วก็รอทำงานนะครับใน week แรกร่วมกับรูเบน อโมริมแล้วก็เชื่อกันว่าอาการของลิชาเนี่ยไม่น่าจะหนักหนาสาหัสอะไรมากคิดว่าในเกมสุดสัปดาห์นี้ที่จะเจอกับอิปสวิชเนี่ยก็ลุ้นนะครับทดสอบความฟิตได้ ขณะที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับหลังจากที่ยิงประตูได้ในช่วง FIFA Day ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางโรเบโต มาร์ติเนสก็ปล่อยออกมาก่อน นะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็น commitment นะครับที่กุนซือทีมชาติเนี่ยเขาทำไว้กับบางสโมสรหรือว่าหลายสโมสรก็คือใช้เกมนึงแล้วก็ต้องปล่อยกลับมานะครับเพื่อให้นักเตะเนี่ยไม่ได้ล้ามากจากช่วงโปรแกรม FIFA Day เพราะว่าหลังจากนี้นะครับโปรแกรมของสโมสรเนี่ยมันจะแน่นเอียดเลยคือเท่าที่ดูโปรแกรมเนี่ยกว่าที่จะไปถึง FIFA Day อีกรอบนะครับก็น่าจะเป็นช่วงเดือนมีนาคมนะครับเพราะว่าโปรแกรมของ สโมสรเนี่ยมันก็จะยิงยาวอ่ะโอเคมันอาจจะมีพักเบรกนะครับสักหน่อยช่วงเดือนมกราคมแต่ว่า โปรแกรมทีมชาติเนี่ยมันก็จะหายไปละ นะครับแต่ในช่วงกลางซีซั่นเนี่ยผมว่าโค้ชทีมชาติก็รู้ดี ว่าไม่ควรจะใช้นักเตะตัวหลักมากเกินไปขนาดนั้นในนัดที่มันไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากมายนะครับฉะนั้นเราก็จะเห็นบรูโน่ นะครับไม่ได้เสียพลังงานไปมากในการรับใช้ในชาติโปรตุเกสนะครับหรือว่าใครที่แบบเอ้ยไม่ฟิตเจ็บนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็ไม่เสี่ยงดีกว่า นะครับฉะนั้น ตามข้อมูลเนี่ยนะครับเขาบอกว่ารูเบน อโมริมมีเวลาซ้อมทีมแบบ full team จริงๆไม่มากนะครับเขาบอกว่าน่าจะไม่เกิน 2-3 session ก่อนเจออิปสวิชฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็น่าจะเป็นการคุยแท็กติกคร่าวๆ ผมยังเชื่อว่าอโมริมน่าจะเล่นหลัง3นะครับเพราะว่ามันคือลายเซ็นของเขาแล้วเขาเคยพูดตอนที่มาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกกับสื่อสโมสรว่าคือมันต้องมีอัตลักษณ์นะครับมี ลายเซ็นของตัวเองขึ้นมาให้ได้ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นหลัง3ได้แหละแต่ทีนี้วิธีการหรือว่า detail ข้างในเนี่ยสุดท้ายก็ต้องค่อยๆปรับกัน นะครับอันนี้คือเรื่องราวของนักเตะที่ กำลังจะกลับมาเจออโมริมนะครับกลุ่มนักเตะที่ติดทีมชาติมานะฮะ ผมไปที่ตลาดซื้อขายกันสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ มี2ดีลที่เป็นข่าวในวันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องของ งบประมาณตลาดกันซึ่งผมเตรียมมาแล้วแหละนะครับในช่วงท้ายคลิปคืออย่างนี้ครับมันมีนักเตะคนหนึ่งที่เคยมีข่าวกับแมนยูไนเต็ดนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแล้วก็เอาจริงๆคือยื่นไปเป็นคนแรกๆด้วยซ้ำแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคือยื่นไปแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามปฏิเสธมาและแมนยูไนเต็ดก็ตัดสินใจไม่ยื่นต่อเพราะว่าราคาที่ เขา ดันขึ้นมาเนี่ยหรือว่าโก่งขึ้นมาเนี่ยมันสูงเกินไปคนนั้นก็คือจารัดแบรนด์เวต สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่า แบรนด์เวตในวัย22 ปีนะครับถ้าสมมติว่าไม่ย้ายไปแมนยูไนเต็ดเนี่ยเขาคงไปทีมอื่นแล้วก็คงจะเป็นเซนเตอร์ที่ เอาตรงๆอ่ะ เป็นระดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกได้ในอนาคตถ้าสมมุติว่า นะครับทีมใหม่ของเขาเนี่ยหรือว่าทีมต่อไปเนี่ยดันไปถูกทางนะเพราะว่าหน่วยก้านดีสกัดบอลแม่นยำรูปร่างสูงใหญ่นะครับอายุ22 ปีแล้วก็สัญญาของแบรนด์เวตเหลืออีก3ปีถูกไหม ฉะนั้นเนี่ยราคาตรงนี้มันก็อาจจะสูงประมาณหนึ่งนะครับแต่ทีนี้รายงานเข้ามานะครับจากทางคริสวิลเลอร์ tier 2 Daily Mail เขาบอกว่า ทางแมนยูไนเต็ดเนี่ยนำโดยแดนแอชเวิร์ธเลยนะครับผอ.กีฬาสั่งมาเลยคือเขาต้องการที่จะดึงแบรนด์เวตมาร่วมทีมหรือว่าวางแผนจะเอาแบรนด์เวตมาให้ได้คือ plan ในหัวของแดนแอชเวิร์ธเนี่ยคือเขาต้องการจะให้แบรนด์เวตเนี่ยมายืนร่วมกับเลนี่โยโร คือในข่าวก็ไม่ได้บอกนะครับว่ามันมีหลัง3ใช่ปะคนหนึ่งคือโยโรอีกคนคือแบรนด์เวตแต่เราไม่รู้ว่าอีกคนเป็นใครนะครับที่ยืนตรงกลางอาจจะเป็นเดลิกมั้งอะไรแบบนี้ นะครับแต่ว่าเขาวาง plan จะเอาแบรนด์เวตมาจริงๆคืออันนี้ต้องย้อนความก่อนว่าในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ย bid ที่เรายื่นไปนะครับสูงที่สุดก็คือ45ล้านปอนด์บวก5ล้านปอนด์ add-on แต่ว่าโดนเขาปฏิเสธ ครับเขาต้องการ70ล้านถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นนะครับแต่ทีนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันอาจจะต้องมีการไปคุยกันใหม่ละและทีนี้พอเวลามันผ่านไปสักครึ่งปีหรือว่าปีหนึ่งเนี่ยก็ไม่รู้เอเวอร์ตันเขาจะพยายามลดราคามาเจอกันหรือเปล่า แต่ว่าดูแล้วเนี่ยแดนแอชเวิร์ธไม่ยกธงขาวง่ายๆนะครับสำหรับดีลของจาร์ดแบรนด์เวด อีกหนึ่งสาเหตุที่แมนแต่จะต้องหาเซนเตอร์เพิ่มอยู่ดีนะครับ เพราะว่า จอห์นนี่อีแวนส์เนี่ยเอาจริงๆนะคือต่อสัญญามาอีกปีเนี่ยก็คือเป็นการยืดเวลาการแขวนสตั๊ดไปเรื่อยๆนะครับสัญญาอีแวนส์จะต่อปีต่อปีฉะนั้นจบซีซั่นนี้มันก็หมดอยู่แล้ววิกตอร์ลินเดเลิฟสัญญาก็จะหมดหลังจบฤดูกาลแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยสัญญา นะครับก็มีจนจบซีซั่นนี้ออปชั่นไปจนถึงปี 2026 แต่มันก็ต้องมาคุยนะครับว่าแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยถ้าจะใช้งานในระยะยาวเนี่ยนะครับมันก็อาจจะไม่ใช่คำตอบแล้ว เพราะว่า แม็กควายตอนนี้เนี่ยนะครับอายุนะครับ31 ปีแล้วนะ แล้ว ปีหน้าเนี่ยนะครับก็คือปี 2025 แม็กควายจะอายุ 32 ปีนะครับฉะนั้นเนี่ย มันจะต้องเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายกลุ่มเซนเตอร์พอดี เรามองในมุมที่ว่าถ้าเลิฟอีแวนส์แม็กควายระยะยาวไม่อยู่ มันต้องเติมเซนเตอร์อยู่แล้ว ฉะนั้นเราก็เข้าใจในมุมที่ว่าทำไมนะครับแดนแอชเวิร์ธเนี่ยเขาถึงต้องการตัวจากแบรนด์เวดนะครับทีนี้อีกหนึ่งทางที่จะดึงแบรนด์เวดเข้ามามันก็ต้องขายนักเตะออกใช่ปะนะครับคริส วิลเลอร์ก็พูดถึงเรื่องของแอนโทนีด้วย คุณจะขายแอนโทนีได้ไหมนะฮะแต่ทีนี้แอนโทนีเนี่ย มันจะมีเรื่องที่เราจะมาคุยกันในช่วงท้ายรายการ เพราะบางทีแอนโทนีอาจจะ ได้อยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อก็ได้ นะครับแอนโทนีจากนักเตะส่วนเกินอาจจะกลายเป็นนักเตะคนสำคัญก็ได้ เดี๋ยวมาคุยกันในช่วงท้าย แต่ไปกันที่อีกดีลหนึ่งก่อนนะครับ ที่มีข่าวเข้ามาข่าวนี้มาจากคริสโตเฟอร์มิเชลเป็นผู้สื่อข่าว tier 3จาก Sport One สื่อเยอรมัน เขาบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยต้องการไปคุยสัญญาในดีลของอัลฟอนโซเดวีสตอนนี้นะครับ นี่คือ แบ็กฝั่งซ้ายนะครับของทางบาเยิร์นมิวนิก คือเราอะคุยกันมาตลอดอยู่แล้วว่า อัลฟอนโซเดวีสเนี่ยคือแบ็กผมใช้คำว่าถ้าจัดลำดับเนี่ย ยังไงคนนี้ก็ติด top 5 ของโลกแน่ๆในตำแหน่งฟูลแบ็กฝั่งซ้าย แต่ทีเนี้ย ปัญหามันมีอยู่แค่ว่า หมายถึงปัญหาสำหรับบาเยิร์นนะครับ สัญญาของอัลฟอนโซเดวีสอะมันเหลือจนจบฤดูกาล นะครับฉะนั้นเนี่ยตราบใดก็ตามที่บาเยิร์นเนี่ยยังไม่ประกาศต่อสัญญาอัลฟอนโซเดวีสแบบ official นะทางทฤษฎีเนี่ยก็ถือว่ายังมีโอกาสที่ทีมอื่นจะคุยล่วงหน้าแล้วก็เซ็นฟรีไปมันเลยเป็นข่าวกับแมนยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็เอาจริงๆก่อนหน้านี้มันมีข่าวจากสื่ออังกฤษมาเขาบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะพยายามหานักเตะที่สัญญาเหลือน้อยๆแล้วก็ไปคุยจะได้ไม่ต้องไปเสียสตุ้งสตาร์ในการไปซื้อตัวนะครับแล้วก็จ่ายค่าตัวเยอะทีนี้เดวิสก็ถือว่าตามทฤษฎีแล้วกันมันก็มีโอกาสแหละเพราะว่าสัญญาเขาเหลือน้อยแต่ต้องยอมรับว่า โอกาสที่เดวิสเนี่ยจะเลือกเรอัลมาดริดก็มีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราก็ทราบอยู่แล้วนะครับคือตอนนี้ความเป็นเรอัลมาดริดมันดึงดูดทีมอื่นๆอยู่แล้วเว้นแต่แมนยูไนเต็ดเนี่ยจะไปเสนอโปรเจกต์อะไรมาแล้วก็ไปดึงเดวิสเข้ามาได้แล้วก็ทำเหมือนกับที่ไป ไปเอาชนะใจของเลนโยโรนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้โยโรเป็นข่าวกับเรอัลมาดริดตามที่หลายท่านจำกันได้นี่แหละ ฉะนั้นถ้าสมมติไปดึงเดวิสมานะครับแล้วก็ใช้คำว่าอาจจะปาดหน้าใช้คำว่าปาดหน้าไม่ได้สิคือเอาชนะเรอัลมาดริดอ่ะ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าไงอะแผลซ้ำสองนะหลังจากโยโรก็จะมีเดวิสอีกคนด้วยแต่เอาจริงๆผมก็ยังเผื่อใจไว้เยอะมากในดีลนี้นะครับว่าสุดท้ายเนี่ยด้วยความที่ตอนนี้ เดวิสคือขาขึ้นจริงๆอ่ะเขาก็มีโอกาสจะไปเรอัลมาดริดมากกว่าแต่โอกาสในการต่อสัญญากับบาเยิร์น ก็จะตัดทิ้งไม่ได้เหมือนกันทีนี้ในเคสที่ถ้าไม่ได้อัลฟอนโซเดวิสนะครับแมนยูไนเต็ดก็ตกเป็นข่าวอยู่กับมิลอสเคอร์เคสนะครับแบ็คของบอร์นมัธอยู่แล้วจากรายงานของมาเตโอ โมเรโตผู้สื่อข่าว tier 1นี่คือผู้สื่อข่าวระดับสูงนะครับจากเรเลโวสื่อสเปนฉะนั้นนะครับถ้าสมมุติว่าไม่ได้ทางเดวิสเนี่ยแมนยูไนเต็ดหาแบ็คฝั่งซ้ายอยู่แล้วนะครับในกรณีที่ถ้าสมมติว่าประเมินกันไปชอกับมาเลเซียไม่ work ซึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่ได้มั่นใจในชอกับมาเลเซียนะคือกูอาจจะเห็นภาพซ้อมว่ากลับมาซ้อมแล้วอะไรเงี้ยแต่ระยะยาวถ้าเจ็บอีกอะนะครับมันก็วน loop เดิมคุณอาจจะต้องไปเซ็นใหม่ถูกไหม นะครับหานักเตะใหม่เข้ามานั่นแหละนะครับเอาล่ะไปถึงเรื่องของงบประมาณในการเสริมทีมกันบ้างนะครับนี่คือรายงานของร็อบ ดอลสันผู้สื่อข่าว tier 2จาก ESPN เขาบอกว่าอันดับแรกเลยนะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะไม่มีงบในเดือนมกราคมอันนี้คือไม่แปลกอะไรเพราะว่าในยุคเอริกเทนฮากเนี่ยเดือนมกราก็ไม่เคยได้งบอยู่แล้วดีลของเทนฮากนะครับถ้าจะไปดึงมาได้ก็จะเป็นดีลยืมตัวอะไรเงี้ยมาเซลซาบิเซอร์ว่าเวคอสเป็นดีลยืมครับก็ไม่ค่อยจะเป็นดีลในการซื้อเท่าไหร่แล้วก็ร็อบ ดอลสันก็บอกต่อนะครับว่า งบที่เทนฮากเคยได้นะครับใน3ซัมเมอร์ที่รวมกันแล้วนะครับอยู่ที่600ล้านปอนด์เนี่ย ตอนนี้มันเจอปัญหาเรื่องกฎการเงินฉะนั้นรูเบน อโมริมนะครับแล้วก็ทีมงานหลังบ้านยุคของแดนแอชเวิร์ธเนี่ยจะไม่ได้เงินเยอะขนาดนั้นในการเสริมทีมอันนี้คือประเด็นข่าวทั้งหมดประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมจะมี2ข้อต้องพูดนะครับในเรื่องแรกเนี่ยโอเคทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าในเมื่อมีกฎการเงินนะครับมันก็ต้องขายออกก่อนอยู่แล้ว ที่ผมพูดคำว่าแมนยูไนเต็ดไม่มีงบไม่ได้แปลว่าเราไม่มีตังค์นะครับแต่ใช้คำว่าเราใช้เงินตามอำเภอใจไม่ได้เพราะมันมีเรื่องกฎการเงินฉะนั้นเนี่ยมันเป็นหลักตามกฎอยู่แล้วคือเราต้องปฏิบัติตามสิ่งที่เขาให้ทำอยู่แล้วก็คือต้องขายออกก่อนมันก็ต้องมาดูว่าจะขายใครออกได้บ้างอันนี้ผมยังไม่ได้เจาะรายละเอียดลงลึกนะครับแต่ที่ง่ายๆก็คือต้องมีการปล่อยนักเตะออกก่อนด้วยการขายออก เรื่องที่2ที่เราจะบอกก็คือว่า ถ้าเราสังเกตข่าวนะครับก่อนจะเข้าตลาดหลายตลาดเนี่ยบอร์ดมักจะชอบ brief สื่ออังกฤษพวกสื่อสายสโมสรนะครับพวกไซมอนสโตนร็อบดอว์สันก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ รวมถึงเดวิดออนซีนก็ถูก brief มาเหมือนกันว่าแมนยูไนเต็ดไม่มีงบนะหรือว่างบน้อยนะครับคงจะไม่มีงบมากมายให้ กุนซือเสริมทีมเพราะถ้าจำได้นะครับก่อนเข้าตลาดซัมเมอร์เนี่ย สื่อก็ brief แบบนี้แหละว่าเทนฮากได้นักเตะเสริมทีมมาเยอะสุดท้ายก็มีดีล โยโรดีลเดลิกนะครับดีลคนอื่นๆนะครับที่เซ็นกันเข้ามาดีลอูกาเต้เห็นไหมมันก็ซื้อได้ตามปกติแต่มันต้องมีดีลขายออกด้วย นะครับทำไมถึงต้อง brief สื่อไม่มีงบหรือว่างบน้อยเพราะว่ามันกันการโดนโก่งราคาเมื่อเข้าตลาดไงครับมันคือเขาเรียกว่าไงอะสิ่งที่ทางบอร์ดหรือว่าหลังบ้านยูไนเต็ดเนี่ยเขาทำมาก่อนหน้านี้นานแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยผมว่ามันก็คือสุดท้ายก็ซื้อได้อยู่ดีครับแต่มันต้องมีวิธีการจ่ายเงินที่ฉลาดอ่ะคุณจะจ่ายกี่รอบคุณจะลงบัญชียังไงเพื่อให้มัน อยู่กับกฎการเงินได้อย่างปลอดภัยอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าบางทีอาจจะเป็นสิ่งที่ผมพูดไปแล้วในช่วงกลางคลิปก็คือคุณไปหานักเตะที่สัญญาเหลือน้อยไหมล่ะนะครับแล้วคุณก็ไปดึงเขาเข้ามาในราคาที่ไม่แพงมากอะไรแบบนี้แต่ว่ากับข่าวที่มันออกมาค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงเยอะมากนะว่าเฮ้ยไม่มีเงินเลยหรือว่ามีเงินน้อยมากอันนี้ผมยังไม่ได้เชื่อเยอะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับมันมีกระบวนการของมันในการที่ต้องเดินเข้าตลาดอยู่แล้วแล้วสุดท้ายเนี่ยไม่ว่ายังไงก็ตามคุณต้องขายนักเตะออกอยู่ดีโอเคนี่คือเรื่องของตลาดนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้าย ก็จะเป็นเรื่องที่เราคุยกันนะครับในช่วง ต้นคลิปเลยช่วงโปรยเลย รูเบน อโมริมกับการปั้น3นักเตะที่โอ้โหแฟนๆบ่นกันมากว่าไม่ไหวแล้วนะครับปล่อยทิ้งเถอะขายทิ้งเถอะแต่จะให้กลับมาฟื้นคืนชีพได้จริงหรือเปล่าอ่ะไปเลยนะครับคนแรกเมสันเมาท์ ในคลิปซ้อมนะครับที่สโมสรปล่อยออกมาเนี่ยเมสันเมาท์ถูกจับไปเล่นในตำแหน่งกลางรุกฝั่งซ้ายในระบบ 3-4-3 นะครับซึ่งเมาท์เนี่ยโดดเด่นอยู่แล้วกับการเล่นในพื้นที่ half space ทั้งสองฝั่งเลยทั้งซ้ายและขวา นะครับกับการเล่นเป็นกลางรุกด้านในเนี่ยคือโอ้โหเมาท์เคยเล่นอยู่แล้วตอนอยู่กับเชลซีมันก็ถือว่าเข้าทางแต่จุดสำคัญก็คืออาจจะต้องมีวิงแบ็กที่ support เมาท์ได้ทั้งสองฝั่งเมาท์จะได้ไม่ต้องไป ถ่างเล่นริมเส้นแล้วก็ไปเปลืองแรงตัวเองนะครับฉะนั้นถ้าเขาอยู่แต่ข้างในอย่างเดียวทั้งฝั่งซ้ายและขวาในพื้นที่ half space แล้วก็มีผู้เล่นด้านข้างที่คอย support ผมว่าเมาท์จะโอเคแต่ขออย่างเดียวสำคัญที่สุดปัญหาสำคัญของเมาท์ไม่เคยอยู่ที่ ฟอร์มการเล่นขนาดนั้นแต่ปัญหาอยู่ที่เจ็บครับขอให้เมาท์ไม่เจ็บนะครับแล้วก็เล่นไปตาม job เนี่ยผมว่ามันจะได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่ายังเจ็บออร์แอดอีกบางทีมันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับคนที่2คือแอนโทนี เนี่ยแฟนๆกลับมาเชียร์กันเป็นพิเศษ อยากจะให้เล่นเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับหรือว่าตั้งแต่สมัยเทนฮากก็มีบางส่วนเชียร์ให้เล่นแบ็กซ้ายด้วยซ้ำอะไรแบบนี้ นะครับคือถ้าเล่นเป็นปีกแฟนๆบ่นกันเยอะแต่ถ้าเล่นเป็นวิงแบ็กหลายคนเชียร์ผมเห็นกระแสในหรือว่าคอมเมนต์ต่างๆนะครับใน community ก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยจับแอนโทนีเล่นวิงแบ็กสิอะไรแบบนี้คือข้อดีของแอนโทนีคือการช่วยเกมรับนะครับซึ่งอันเนี้ยเราเห็นอยู่แล้วเขามีความทุ่มเทอยู่ ในการวิ่งไล่บอลแต่ปัญหาอยู่ที่ 2 อย่างเกี่ยวกับแอนโทนีเรื่องแรกคือแอนโทนีเก็บบอลไว้กับตัวนานบางจังหวะควรจะคิดไวทำไวให้ไวแต่สุดท้ายนะครับไปยึกยึกยักยักนะครับแทนที่จะจ่ายบอลเร็วคุณไปดึงจังหวะไว้คราวนี้จังหวะเพื่อนเสียหมดสุดท้ายคุณก็ต้องคืนหลังเพราะว่าคุณก็ไม่กล้าพาบอลขึ้นหน้าไปอยู่ดีถูกไหม2ก็คือเรี่ยวแรงในการเปิดบอลครอสบอลแอนโทนีเป็นนักเตะที่โดยเฉพาะพักหลังๆนะครับไม่มีแรงในการยิง ล็อกตัดเข้าในมานะครับเหมือนจะดีสุดท้ายยิงเบาเป็นปุยนุ่นเลยเข้ามือประตู ถ้าคุณไม่มีแรงในการครอสบอลยิงประตูเปิดบอลเนี่ยโอ้โหคุณไปเล่นด้านข้างลำบากนะครับฉะนั้นนี่คือ สองเรื่องที่น่าเป็นห่วงสำหรับแอนโทนีคือถ้าสมมติว่าอโมริมเขาจะพลิกฟื้นแอนโทนีไปเล่นวิงแบ็กเนี่ยก็ต้องไปแก้ตรงนี้ คนสุดท้ายก็คือมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยตาม กระแสนะครับหรือว่าจากที่บางสื่อเนี่ยเขารายงานเข้ามาก็คือไม่แน่เหมือนกันว่าอโมริมอาจจะใช้แรชฟอร์ดเป็นกองหน้าตัวเป้า สาเหตุที่ต้องใช้แรชเป็นหน้าเป้าในการซ้อมในคลิปที่มันออกมาเนี่ยเพราะว่านักเตะหลายๆคนนะครับเขาไปเล่นทีมชาติอยู่นะครับแล้วก็แรชไม่ติดทีมชาติใช่ป่ะก็ต้องเล่นหน้าเป้าอยู่แล้ว แต่ทีนี้ถ้าจะต้องใช้แรชเป็นหน้าเป้าจริงๆนะครับในระยะยาวคือถามว่าในระบบที่ต้องเล่นโต้กลับเลยมันเล่นได้ไหมมันเล่นได้ นะครับแต่ว่าคำถามก็คือถ้าสมมติว่าต้องใช้แรชฟอร์ดพิงกองหลังในบางจังหวะอันนี้แรชฟอร์ดทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับฉะนั้นมันก็ต้องมีวิธีการที่มันเปลี่ยนไปคุณจะจ่ายบอลยัดตัวให้แรชฟอร์ดมันก็ไม่ได้ถูกป่ะทีนี้คำถามก็คือว่าแรชเนี่ยครับเขาจะมุ่งมั่นเล่นเพื่อทีมไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า สมมติว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโค้ชใหม่อ่ะโอ้ยมันมีช่วงโปรโมชั่นอยู่แล้วครับแต่พอมันพ้นช่วงโปรโค้ชใหม่ไปแล้วอ่ะมันจะมีใครรับประกันได้ไหมล่ะว่า ต่อให้แรชฟอร์ดจะทำได้ดีในช่วงต้นยุคอโมริมเหมือนกับที่ทำได้ดีในช่วงต้นยุคเทนฮากแล้วเขาจะทำได้ดีอย่างต่อเนื่อง นะครับมันไม่มีใครรับประกันอะไรได้ถูกปะ แล้วก็อย่างที่คุยกันไปนะครับแรชฟอร์ดเนี่ย กำลังจะอายุ 28 ปีแล้วนะครับณตอนนี้ยังเป็นผู้นำทีมไม่ได้เลย ผมเคยคุยกับทุกท่านว่า แรชฟอร์ดเนี่ยนะครับ ในวัยนี้ นะครับอายุมาถึงตรงนี้คือถ้าสมมติเขาโตมาถูกทางตั้งแต่แรกทั้งเรื่องทัศนคติทั้งเรื่องของแนวความคิดทั้งเรื่องของฟอร์มการเล่นเนี่ยนะครับทั้งเรื่องของ ระดับฝีเท้าเนี่ยเขาควรที่จะเป็นกัปตันทีมได้แต่ เส้นทางที่มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยนะครับสิ่งที่แรชฟอร์ดเป็นทัศนคติต่างๆเนี่ยพอพูดถึงกัปตันทีมทุกคนแบบโอ้โห ไม่ไหวเลยอะนะครับทุกคน ไม่เอาเลยอะถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ย มันไม่ได้แล้วอะอายุขนาดนี้ยังเป็นผู้นำทีมไม่ได้นะครับแล้วฟอร์มเนี่ยมันไม่มีใครการันตีนะว่ามันจะมีความแน่นอนถูกป่ะครับฉะนั้นเนี่ยในมุมผมนะ ในเรื่องแรชฟอร์ดเนี่ยผมให้อโมริมประเมินในช่วงเวลาที่เหลือแต่ไม่อยากให้ประเมินยาวๆแล้วเพราะว่าผมว่าอโมริมมันก็คงจะเห็นแล้วอะตั้งแต่ยุคเทนฮากยุคโค้ชก่อนหน้านี้ว่าแรชฟอร์ดเป็นยังไง ผมอยากให้ประเมินจบฤดูกาลแล้วดูภาพกว้างที่สุดคำว่าภาพกว้างหมายความว่าให้ดูไปยาวๆไม่ใช่ว่าเฮ้ยฟอร์มดีจนจบฤดูกาลแล้วก็เฮ้ยแรชฟอร์ดไหวว่ะใช้ยาวๆเพราะเอาจริงๆมันมีตัวรุกฝั่งซ้ายหรือจะเป็นหน้าเป้าหรือ นักเตะสไตล์แบบแรชฟอร์ดอยู่ในตลาดอีกเยอะครับ นะครับหรือคุณจะเอาดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ดันขึ้นมาก็ได้ เพื่อที่จะเป็นทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ไม่อยากที่จะให้โอกาสแรชฟอร์ดยาวๆขนาดนั้นแล้วอะเพราะว่าเอาจริงๆผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าสมมติใช้ไปปีนี้ดีปีหน้าจะกลับมาแย่หรือเปล่าแฟนๆจะต้องกลับมาบ่นเรื่องสมาธิไม่มีไม่วิ่งไล่บอลไม่ทุ่มเทจังหวะนรกมันจะเป็นเหมือนเดิมไหมอะไรแบบเนี้ย นะครับคือผมให้อโมริมตัดสินใจนะคือถ้าอโมริมจะให้อยู่ต่อฤดูกาลหน้าก็ไม่ขัดนะครับเพียงแต่ว่าณตอนนี้ผมยังเชื่อว่าแรชฟอร์ดไม่ได้แสดงอะไรที่ทำให้เราเห็นว่าเขาจะช่วยแบกทีม นะครับหรือว่าเป็นตัวที่แฟนบอลจะคาดหวังไว้ได้ไว้ใจได้ในตำแหน่งผู้เล่นตัวบน หลายท่านคิดเห็นอย่างไรในเรื่องนี้นะครับก็ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาเห็นไหมพูดถึงแรชฟอร์ดปุ๊บนี่ <laughs> หูฟังหลุดเลย <laughs> ของแรงจริงๆนะครับอ่ะลองส่งคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับว่าหลายท่านคิดอย่างไรกับเรื่องราวของมาคัสแรชฟอร์ดเมสันเมาท์แล้วก็แอนโทนี ช่วงท้ายก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับท่านใดก็ตามที่อยากจะสนับสนุนดูบอลกับแนทนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าไง support community ของเรานะครับเจอคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์สักคนละหนึ่งครั้งจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะแล้วก็ท่านใดก็ตามรู้สึกว่ามาฟังนะครับช่องของเราสบายๆแบบนี้นะครับแล้วก็อยากที่จะติดตามมันต่อไปเรื่อยฝากกด subscribe คนละหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็กดกระดิ่งสมมติว่ามีคลิปใหม่ก็จะได้แจ้งเตือนกันโดยทันทีเราจะได้มาเจอกันตลอดแบบนี้นะครับแล้วก็ท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับดูบอลกับแนทยังไงฝากช่องทางของเราไว้นะครับกับแลดนะครับ @talktonat ตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่าง ตรงนี้ได้เลยสามารถจะแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับโอเคครับวันนี้คลิปยาวหน่อยเนอะขออภัยเพราะมันมีหลายประเด็น นะครับค่อนข้างจะเยอะนะครับข่าวสารเยอะประเด็นเยอะแต่ว่าหวังว่าทุกท่านจะอยู่กันเป็นเพื่อนกันจนจบคลิปนะครับโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ